เอาละสวัสดีครับวันนี้พวกช่อง Nocturn NN เช่นเคยนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมรีวิว Starter Hope ในคลิปที่แล้วแล้วก็มารีวิวในส่วนของ deck กันดีกว่านะจ๊ะกับ deck Hope Saiyan 2 นั่นเองแล้วก็บอกเลยว่า ว้าวซ่าสุดๆนะ ถึงมันจะไม่ได้เก่งเท่าฮีโร่ก็เถอะ ผมไปลองมาแล้วคือมันไม่ได้โกงเท่าฮีโร่เนาะมันคือมันมีเสกไว้แต่มันมีเงื่อนไข ก็ไปดู skill กันก่อนนะ skill คือ Saiyan Weapon Power of the Future เนาะใช้ skill 2 และ 3 ได้ turn ละครั้งแล้วก็ 2 ครั้งต่อ duel ซึ่ง skill 2 ใช้ได้ turn ละครั้ง ส่วน skill 3 ใช้ได้ 2 ครั้งต่อ duel นะก็ เราไม่สามารถเชิญใบพิเศษ monster จาก Extra Deck ยกเว้น XC เท่านั้นเนาะแล้วก็เราไม่สามารถเชิญใบพิเศษ ด้วยเวทกับ ไม่สามารถเชิญใบพิเศษ monster ด้วยเวทกับดักได้นอกจาก monster Hope พันโจมตี 2,500 แล้วก็ fix ไปเลยนะ เองต้อง ได้ Exceed ต้องเล่น Hope นะคือมัน fix ไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับ skill 1เนาะ skill ต่อมาเนาะเรา สามารถสั่งใช้งานโดยการนำมือหนึ่งใบสับเข้าไปใน deck แล้วก็โชว์เซอันเสก monster เนาะหรือ monster แอสซอลโทเปียที่เป็นโฮปร่างสีฟ้าที่อยู่ใน starter อ่ะ จากในมือ และยูมากับแอสซอลก็จะทำการ overlay network เป็นร่างเซอัน2เนาะก็จะเปลี่ยนร่างเหมือนพวกบาเรโฟเซ่ พวกแบบ ไอ้นี่ Vector เนาะก็จะเปลี่ยนเป็นเซอัน2เนาะแล้วก็นำ เซอันเซ2ตัวหรือแอสซอลโทเปียจาก deck ขึ้นมือได้เลย หมายความว่าโชว์แค่โชว์เนี่ยแค่โชว์ไปเนี้ยหรือไปนี้ก็ได้นะโชว์ติดชื่อเซอันเซหรือแอสซอลโทเปียแล้วก็เปลี่ยนร่าง รีหนึ่งใบก่อนรีหนึ่งใบเปลี่ยนร่างแล้วก็ search สองใบขึ้นมือนะก็ มันจะมีใบหนึ่งที่มัน น่าเลยว่าอยู่ในกล่องใหม่ล่าสุดแต่ผมเปิดยังไม่ได้นะก็อยู่ไหนวะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยดูมันก็หาสองใบขึ้นมือเนาะ หลังจากนั้นนะ skill ที่3นะบอกว่าถ้าเราทำการเป็นเซอัน2แล้วนะเราสามารถสับมือหนึ่งใบกลับเข้า deck หรือว่าจากใน field กลับเข้า deck นะแล้วก็โชว์การ์ดหนึ่งใบเป็น อะไรก็ได้นะแล้วก็เปลี่ยนการ์ดนะเป็น Rank Up Magic Numeron Force แล้วก็เล่นโฮปจากนอก deck ได้ใช้ได้2ครั้งต่อ duel นะซึ่ง ถามว่าเก่งไหมก็เก่งแต่มันเสียมือคือ skill 2ก็เสียมือ skill 3ก็เสียมือแบบ คือ skill 3เสีย2ใบเลยนะ ใบหนึ่งเปลี่ยนไปเซอัล weapon ใบหนึ่งรีกลับเข้า deck อ่ะคือมันเสียเยอะไป มั้ง ผมว่ามันเสียไปหน่อยนะโอเค ก็ ใน deck ก็ เห็นหลายคนเขาจะใส่ตัวใหม่ที่มันเป็นเซอันเสกที่เป็นสีชมสีม่วงนะที่อยู่ใน starter ที่อยู่ในอะไรนะในกล่องใหญ่อะ หามาใส่3แล้วก็นี่3นี่ก็3นั่นแล้วก็เล่น skill โชว์ใส่2ตัวนะแต่ผมไม่ได้เล่นอย่างนั้นนะ ผมเล่นเป็นเอาโอโนแมโทเปียมาใส่ด้วยนะก็เป็นเล่น combo engine โอโนแมนนั่นเองเนาะเพราะว่า ผมอยากให้มี2 way เล่น way เซอันเซหรือว่าเล่น way โอโนแมทนะก็มี2ตัวเลือกเวลาโดนขัดเราจะได้แบบไปต่อได้นะประมาณนี้แถมผมมี2ใบแล้วไง มี2ใบแล้วอ่ะผมก็ต้องใส่ปะประมาณนี้นะ โดย combo หลักๆง่ายๆแล้วก็ ไอ้3เกอร์นี่คือลงมาสเปรย์สเปรย์ขุดขุดอันนี้ก็ทิ้ง1เสือ2ตัวนะประมาณนี้แล้วก็สเปรย์เต็มบอร์ด แล้วก็มีสเปรย์เต็มบอร์ดเสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็ทำการ exceed เป็น Hope Double นะแล้วก็ Hope Double ทอน1แล้วก็ rank up เป็นตัวอะไรก็ได้ที่เราต้องการเนาะอย่างเช่น โฮปเลโอที่เรียกยากๆเมื่อก่อนก็เรียกง่ายแล้วนะ เรียกโฮปเลโอพันจุตี 5,000 แล้วก็ทอน1เรียกยูนิคอร์น มาสวมใส่ได้นะประมาณนี้เนาะหรือว่าจะเรียกโฮปวิตอรี่มาไล่ตีปิดเกมไปเลยยืน 5,600 ประมาณนี้ ก็ใส่โฮปร่างธรรมดาไปด้วยนะเพราะว่าแบบไว้กรณีฉุกเฉิน ตั้งโฮปมาป้องกันหรือว่าทับโฮปเลไปเรื่อยเป็นไลนิ่งแล้วก็ตีปิดเกมได้นะประมาณนี้ไลนิ่งตี 5,000 นะคุณผู้ชม ประมาณนี้เนาะ ส่วนไอ้นี่ Double or Nothing เห็นหลายคนเขาใส่ใบเดียวแต่ผมใส่2เพราะว่า ผมมันชอบขึ้นมือเสมอแล้วคือมันกด text double ไม่ได้คือ double มันต้อง search Double or Nothing ขึ้นมือถูกปะ แล้วผมมีใบนี้อยู่ในมือแล้วมันก็กดเทคไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยใส่2กันเหนียวซะเลยนะประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของคู่เซอันเซกับ แอสโทเปียก็ใบนี้ก็เมื่อ Exceed สำเร็จเราก็จะนำเซอัลเวพอนจากใน deck ขึ้นมือได้นะก็จะนำพวกเปกัสซัสทวินเซเบอร์ขึ้นมือหรือว่าจะใส่ใบอื่นก็ได้อย่าง ไอ้มังกรหรือว่าตัว ใบนี้ก็ได้นะแล้วแต่ชอบประมาณนี้เนาะ แล้วก็ Rank Up Magic ผมใส่ใบเดียวนะเพราะว่ามันเสกได้ใบหนึ่งแล้วก็ มีใบนี้อีกใบหนึ่งแล้วคือเรา rank up แค่อะไรอะ rank up แค่อะไรอะก็ ใบนี้ไม่สั่ง rank up ได้ไงผมก็เลยใส่ใบเดียวเนาะลก deck นะ ประมาณนี้เนาะแถมใบนี้มีดาบ2คมด้วยเพราะว่ามัน negate all board board ของเราก็โดน negate ด้วยนะก็เป็นดาบ2คมนะสนูลอมฟอนแล้วก็ ระวังตรงนี้ไว้ส่วนหนึ่งเนาะประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีใบ ดูเบลอนโปรเทคเตอร์ที่เป็นกับดักเคาน์เตอร์ที่มันแจกเนาะเมื่อเรา exceed มากกว่า3ครั้งเนาะก็เขาจะแจกทั้งเซิร์ฟเลยนะ ก็ไม่ฟังสัญญางานเวทกับดักหรือ effect monster นะถ้าเรามี number อยู่ใน gauge ประมาณนี้ แล้วก็ค่า monster number exceed เราถูกทำลายก็นำการ์ดนี้มาเซตได้นะแต่เมื่อใช้อีกรอบนึงมันจะ ออกจากเกมไปเลยก็ใช้ได้2รอบดีแถมหาได้จาก แอสโซโทเปียด้วยประมาณนี้เนาะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ ไปดู replay ดีกว่านะก็บอกเลยนะว่าเล่นโฮปดู แอนิเมชันกันยาวๆนะก็ จากที่ผมลง rank มาผมเจอ mirror match เยอะมาก เจอ mirror match เจอผู้เล่นใหม่ประมาณนี้นะก็ ไปดูคลิปแรกเลยดีกว่าเนาะ คือไม่ค่อยเจอฮีโร่เจอแต่โฮปช่วงนี้ <laughs> แบบกำลังเฮออยู่อะผมเล่นคือผม ตอนเที่ยงมาเที่ยงใช่ไหมแล้วผมแบบ ได้ปุ๊บใส่ใส่ใส่แล้วก็ไปลุยเลยนะ แบบลุยตอนเที่ยงกว่าๆแบบคนแบบกำลังเห่อ
見せてやるぜ。
เนี่ยทุกคนต่าง
これが
นี่นะ นี่เรามีแล้วนะเซียนเสกกับแอสโทเปียก็
俺はデュエルデュエル行くぜ。
โชว์ได้
俺の現れろ。希望をオノマトピア。自分フィールドにズバ来い。
แต่ว่าเขาก็
ズバオーバーレイネットワークを構築。
เอ็กซีไป double นะ
現れろ。オーバーレイユニットを一つ使い、希望をホープダブルの俺はオーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚。
ดูแอนิเมชันกันอีกแล้วนะจ๊ะ ดูกันยาวๆนะจังหวะนี้ เนี่ยดูดิพลัง 5,000 อ่ะ
モンスター効果発動。
เวอร์ปะล่ะโฮปเลโอยืน 5,000 จะบ้า ดูดิ 6,000 โอ้โหตายตายตาย
カードをセット。それでいい。ターンエンド。私のターン。
เริ่มเธอนะจั่ว
ドロー。魔法カード発動。
ใช้โอโนแมโตเปียไปเลยนะทิ้ง1 เสิร์ช 2 แต่
オノマトこの瞬間。何リバース来るぞ。カウンタートラップ発動。
โดน เดเกตไปนะก็ไม่เป็นไร เรามีก๊อก2
見せてやるぜ。
นี่โชว์
それと私でオーバーレイ。
รวมล่าง
熱き情熱が勝利を導く。
ดูดิโคตรเท่
エクシーズセカンドチェンジゼアル。
ดูดิแล้วก็เสิร์ฟ2ใบขึ้นมืออ่ะอย่างเฟี้ยวอ่ะ
現れろ。希望をオノマトピア。
อ๋ออันนี้ผมลืมไปนะคือ skill เนี้ยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนร่างอ่ะเราจะกด skill 3ไม่ได้นะก็ระวังไว้โซนนี้นิดนึงนะ เพราะว่าเขา ไม่ได้เปลี่ยนร่างเขาก็เลยใช้ skill 3ไม่ได้ประมาณนี้เนาะ
来いゼアルサーバス。
แล้วก็เซนเสกลงมานะ
モンスターをエクシーズ召喚。
นี่เป็นโฮ double มั่ง
現れろナンバーズ39希望ホープダブル。
โคตรเท่
モンスター効果
それはどうかな。
発動。
นี่เขาจะ negate นะ
モンスター効果発動。オーバーレイユニットを一つ使い、
แต่เรา ชิ่งหนี
希望をホープダブルのカオスエクシーズチェンジ。現
นี่เรียกมั่ง
れろ希望ホープレイビクトリー。
ดูแอนิเมชัน โอ้โห คือโฮปมันจะมีแอนิเมชันกี่ตัววะเนี่ย โคตรจะเท่ แปะ 5,600 แล้วก็ search กระซัดขึ้นมือ
希望アストラル
แล้วก็ไปนี้สเปรย์เป็นพิเศษนะ
希望アストラルホープの
ก็ทิ้ง search
効果発動。
โอโนเมตไปเนาะแล้วก็
俺たちのすべて。
เสกโฮปมาเนี่ย ดีเสกโฮปมานะ
奇跡の光が闇を払い、リミテッドバリアン闘志がまといしその頃も轟く方向大地を
นี่เรียกโฮปเลยบ้าง
重装合体。重装合体ライオホープレイの効果、カードをセット、バトルだ。
เนี่ยตี
希望オーバーレイユニットを一つ使い、
อันนี้โดนในเกตอบอร์ดนะตี
希望ホープレイビクトリーの言ったはずだ。ユーマ、勝利の方程式は
ค่ายแหละความหวังที่แท้จริงฟีอย่างเท่ เล่นเรื่องนี้อย่างเบียว <laughs> บอก เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะแอนิเมชันแบบ เฟี้ยวมาก แล้วก็นูเมรอนฟอร์สอ่ะ คือมัน negate all board เห็นป่ะโฮปวิตอรี่ผม effect negate นะ ไม่งั้นคือโดน OTK ตายนะเมื่อกี้เนี้ย เจอยูมะรอบสอง เจอยูมะอีกแววนะ นี่
これが
ยูมะเกลื่อน
カットミングだ。
โอเค มือดี โชว์2ใบได้ แล้วก็
私のターン。
รอเข้าลำอีกแล้ว
俺見せてやる。
เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างเช่นเคย
俺たちの
อันนี้เขาเสกโฮมมานะ
希望
เนี่ยดูดิเขาเล่นแบบ
来い。
เซียนเสกเยอะๆอ่ะ
希望アストラルホープの
คือก็เล่นแนวนี้ก็ได้
効果発動。
แต่ผมไม่มีไง
オーバーレイネットワークを構築。
ขี้เกียจเติม
エクシーズ召喚。現れろ。
ดูดิโฮป double มานะ
モンスター効果発動。
เสิร์ฟไปนี้มาเนาะ
オーバーレイユニットを一つ使い、希望をホープダブルの闘志がまといしその頃も轟く。
มาอีกแล้ว
重装合体。
ดูดิมายังบ่อยอะ
カードをセット、カードを伏せる。
อ้าว
奇跡の光が闇を払い、
อ๋อ rank up ด้วยนะ
カオスエクシーズチェンジ。
โอ้โห victory
希望ホープレイビクト
ครบเซต
ゼアルウェポン
สวม โอเค
ターンエンド。私のターン。ドロー
เริ่ม turn จั่วนะ
見せてやるぜ。
อันนี้ก็โชว์ไปแล้วก็
俺は俺。
เปลี่ยนร่างมั่ง
魔法カード発動。
เราใช้โอโนแมนนะ โอเคเคาน์เตอร์นะ
この瞬間
รอให้เขาใช้ใบนี้นะ เพราะว่า
カウンタートラップ発動。
เราจะได้ rank up ได้อย่างสะดวกสบายนะ คือเราลงได้อยู่แล้วอ่ะ
見せてやるぜ。
เสโคมามั่ง
希望アストラル。
อันนี้สเปรย์เป็นพิเศษนะ
希望来い
แล้วก็มี4ดาวก็สเปรย์เป็นพิเศษ
ゼアルス。
แล้วก็เอ็กซิส
モンスターをエクシーズ召喚。
เป็นโฮส double นะ
現れろ。
อันนี้ในเกตนะแต่เรา ชิงหนีได้นะ เป็นโฮปเลวิตอรี่ ตัวดิเหมือนเป๊ะ นะแรงอันนี้นูเบลอนฟอร์ส เป็นโฮปเลวี <laughs> อันนี้เซอร์ไพรส์อีกฝั่งนะ อันนี้คือต้องบอกเทคโฮปเลวีก่อนแล้วกันนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ใส่แต่ผมใส่นะก็ เทคบนนะคือ ถ้าถูกลายจากอีกฝั่งก็เลือกเอ็กซีเรากลับเข้าเอ็กซ์เด็กนะแล้วก็ ถ้ามีโฮปเป็นวัตถุดิบจะได้เอฟเฟกต์ดังนี้เนาะทอนหนึ่ง target มอนหนึ่งตัวยิงตัวนั้นแล้วก็ยิง life point อีกฝั่งครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ ก็ยิงไอตัวนี้ซะเลยนะ โป๊ะ ยิงปุ๊บ 2,500 แล้วก็ตี แปะ เรียบร้อย ก็คือโฮปเลวีสไประเบิดตู้ ถึงกับไส้แตกนะเมื่อกี้นี้ ก็มีอะไรไหมก็ ดู replay กันยาวๆเชีย บอกเลยเล่น deck โฮปแบบเบียวได้เบียว เก่งไหมไม่รู้ไม่สน <laughs> คือ deck นี้ skill มันไม่ได้โกงเหมือนจูไดไงคุณผู้ชมก็เลยแบบไม่ค่อยมีใครว่า deck นี้นะ โอเคมือดี อันนี้เจอ Dark World Zombie โอเคจบแล้วนะ เปลี่ยนร่าง เนี่ยเราก็เปลี่ยนร่างเหมือนเดิมนะ เซอร์โอโนแมทมา เซอร์โอโนแมททิ้งเซอร์2ตัวนะคือมี2ก๊อกเลยอ่ะคือ มีก๊อกของพวกโอโนแมทเนาะแล้วก็มีก๊อกของเซอันเซกอ่ะคือสเปรย์รัวๆจังหวะเนี้ย ลงมา อ้าว <laughs> ออกเกมอีฝ่าออกเกมเลยนะประมาณนี้นะ ก็ มีอะไรไหมก็ ดู replay นี้แล้วกันนะ อันนี้เจอไอ้นี่เนาะไอ้นี่สะอสูรมายาเนาะ คือเกมนี้อาจจะเงื้อง่ายๆหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเล่น ตาเนี้ยคือเงอะง่าสุดๆเลย
カットミングだ俺
デュエル。さあ行くよ。カードをセット。
行くぜ。
นี่เรามีใบเดียวเราก็โชว์แล้วก็เปลี่ยนร่างได้นะ เปลี่ยนร่างนะ
俺とエクシーズセカンド。
เสือ2ใบแบบตึง
魔法カード発動。
ๆ ลงมาโอโนแมท ทิ้ง1เสือ2นะ แล้วก็
来い。ドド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 ワーフゴゴゴグローブの
ลงมา สเปรย์อ้าวโด
そうはいかないよ。
モンスター効果。
ฟินิเชนเรียบร้อย
リバースカードオープン。
<laughs> ไก่ปูนะ
永続トラップ発動だよ。
来い。
ไม่เป็นไรนะ เรามีใบนี้มา แล้วก็เอ็กซีเลย
オーバーレイネットワークを構築。現れろな。モンスター効果
วันนี้เสิร์ชเซลเวพอนเนาะแล้วก็เสกโฮปมาเหมือนเดิม
発動。俺たちの希望をアストラ
แล้วก็สเปรย์มานะ
希望をアストラルホープの
ทิ้งหนึ่งเอากับดักเคาน์เตอร์ขึ้นมือนะ
効果発動。奇跡の光が闇を払い、カオスエクシーズチェンジ。
อันนี้ เอ็กซีเป็นโฮปเลวิตอรี่นะ
カードを
เนี่ยช็อตเนี้ยผมคิดว่าจะ
バトルだ。
OTK เขา แต่ผมลืมไปว่า นูเมรอนฟอร์สมัน negate all board เนี่ยเห็นปะ negate <laughs> คือ negate กดไม่ได้ คือลืม
希望をホープレイビクトリーの攻撃。
อันนี้เวลาตีโฮปเลวิตอรี่มันจะตี
俺はこれでターンエンドだ。
もっと痛みよ。
ไม่สดด้วยกับด่านแล้วก็ปิดเอฟเฟกต์เหมือนเอดิเกียนะ ประมาณนี้นะ
往生際の悪い僕の愛を。
โอเค อันนี้เขาเรียก อันนี้มาแล้ว
手札から
ฮาร์มอน
永続魔法発動。
この瞬間、
อันนี้ negate ไปนะ ผมไม่อยากให้เขาแบบ
リバースカード
ใช้นะ
カウンタートラップ発動。
手札から
แต่ผม negate ไปนี้ดีกว่าลืม
フィールドいでよ高麗王ハモン。
อันนี้ก็ดูฮาร์มอน
バトルだよ。
ฮาร์มอนตีโฮปเลวิตอรี่ตาย
行けハモン。フラハモンの効果発動。
เฮือเกือบตาย
ターンエンド。
私たちは
ช็อตนี้เราต้อง Shining Door
俺たちのすべて。
โอเค รีแล้วก็เสก คือผมรีไปเมื่อกี้ เพราะว่ามันลกสนามผมก็เลยรีเลยนะ
カオスエクシーズチェンジ。
อันนี้ก็ XC Change
希望 の力、混沌を現れろ。カオスナンバーズ39、希望ホープレイ。
<laughs> มีแอนิเมชันอีกแล้ว คือครบเซตอะ ขาดเรื่องโฮปเลวีอะ ไม่งั้นครบเซตแล้วนะ
シャイニングエクシーズチェンジ。一粒の希望よ、
อันนี้ก็เรียกไอตัว
電光石
Lightning มาเนาะ
現れろ。シャイニング
เรียก Lightning มาตี 5,000 นะปีเอฟเฟกต์ด้วย
バトルだ。俺はオーバーレイユニットを2つ使い、
แปะ
希望を
เหลือ 200 นะ
目障り。ドロー。カードをターンエンド。
私たちはドロー。永続魔法発動。
อันนี้ก็โอโนแมท
オノマトピック。
がっかりだよ。
อันนี้คุม
リバースカードだよ。
โอเคได้
永続トラップ発動だ。
現れろ。希望を墓地のドドドドワーフゴゴゴグローブの来い。
อันนี้เห็นก็โดดตามนะ โดดจากหลุม
モンスターをエクシーズ召喚。現れろ。オーバーレイユニットを一つ使い、希望カオスエクシーズチェンジ。混沌の力をまとい
นี่เรียกโฮปเลวีมาสุดท้ายอีกฝั่งอีกแล้วนะ
現れろ。
オーバーレイユニットを一つ使い。
ทอนหนึ่งระเบิดตูมเรียบร้อย
これが
อ่ะ replay สุดท้ายดีกว่าเนาะเจอ เพดูลัมเนาะ ยูยักษ์เพดูลัม เกมสุดท้ายนะ โอเค เราเริ่มก่อนนะคุณผู้ชม
これが私、これが今の俺にできる全力だ。
อันนี้เจอยูยะแบบเลจจิ้งเนาะออสไอเลจจิ้งเนาะ
俺はデュエル。
มือเราไม่สวยเลยนะเพราะว่า
私のターン。俺のターンだ。
เราเปลี่ยนร่างเป็น เซอันทูไม่ได้นะ
永続魔法発動。オノマトピック。魔法カード発動。オノマトペア。
นี่เราก็ทิ้ง1 search 2เหมือนเดิมนะเราจะมี
現れろ。
engine นี้ให้เล่นอยู่นะ
希望王オノマトペア。
เราจะได้แบบ
自分フィールドにズババまたはガガガ来い。ズバババ墓地のドドド来い。
ไหลๆ ดูดิ
オーバーレイネットワークを構築。
เรียก double มานะ
現れろ。オーバーレイユニットを一つ使い。
double ทอนหนึ่งนะก็แปลงเป็น
希望。行け
โฮปเลโอเลนะ
ユーマ。オーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚。モンスター効果発動。ズババ番長の
เนี่ย ชุบ
現れろ。
แล้วก็เรียก
オーバーレイネットワークを構築。
double มาตั้งป้องกัน
現れろ。
เนี่ย
カーターンエンド。
บอร์ดเนี้ยประมาณเนี้ยคือตั้งรับได้ดีแล้ว
僕、俺のターン。ドロー。手札から速攻魔法出てこい。
อ่ะ negate ไปเนาะ
モンスターを召喚。モンスター効果発動。
อ่ะให้เขา search ไปนะคุณผู้ชม
ペンデュラムスケールをセッティング。ペンデュラムスケールをセッティング。レディースエー。揺れろ魂のペンデュラム。天空に描け惜しくもオットアイズペンデュラムドラゴン。
ก็ดูแอนิเมชันออสอาร์กัน อีกแล้ว
出てこい。モンスターを総国の魔術師、漆黒の闇より
อันนี้ก็ Exceed เป็น
不動なる力に抗う反逆の牙、
ตัวเดิมนะคุณผู้ชม แรง4
今降臨せよ。
เนี่ย
現れろ。ランク4ダークリベリオンエクシーズドラゴン。
เรียกมาแล้วโดนดีดขึ้นมือไปเลยนะ
ユーマ、勝ってるよ。頼んだぞ。
リバースカードオープン。
モンスターをエクシーズ召喚。
トラップ発動。
อันนี้ Exceed ไปตัวนี้นะ
モンスター効果発動。
อันนี้เทคทอนหนึ่งมันจะยิงหนึ่งตัวนะ แต่เราใช้เทคของ เพกาซัส negate ได้นะ
俺は最後。
ประมาณนี้นะถึงโฮปอันนี้จะโดน negate แต่เรามีเพกาซัสมา negate รอบ2เนาะ ประมาณนี้ deck โฮปก็ เน้นสนุกใช้ได้ คือเน้นเบียวเลยอ่ะ โคตรเบียว ก็ โดยรวมการ์ดก็หาง่ายนะคุณผู้ชมก็ คืออันนี้หายากอยู่แล้วนะก็ ไอ้พวกเกอร์นี่มันอยู่ กล่องไหนวะก็ เฮ้ยไอ้นี่โดโดใบนี้อยู่กล่อง Brave Hope อันเก่านะ น้องนึกว่าให้มาตอนแรกก็ไอ้คู่เนี้ยมันให้คู่นี้มาไงถูกปะมันให้คู่นี้ในกล่องของ Hope of Universe เนาะ ก็ใบเนี้ยมันจะอยู่2กล่องคือมันอยู่ Starter อันแรกกับ Hope of Universe ส่วนอันนี้ มันจะอยู่ 3อันเลยนะคือ Shining Hope Brave Hope Hope Universe เนาะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอ้พวกนี้นะพวกนี้ก็อยู่ในกล่องใหม่ล่าสุดเลยนะ คือหลายคนอาจจะอันนี้ก็ได้คืออยากได้3ใช่ป่ะก็ซื้ออันนี้ฟรี Hope Universe ฟรี1ซื้ออันนี้1,000แล้วก็ซื้อนี้อีก1,000นะก็ 2,000 Full Hope ประมาณนี้ก็จะได้ตัวนี้2ตัวแล้วก็เสกอีก3ตัวนะประมาณนี้แล้วก็ได้เพกาซัสไปด้วยนะเพกาซัสมันหาได้จากกล่องนี้เท่านั้นนะ แล้วในส่วนของเวทกับดาบเนาะก็ อยู่ในมอนฟอสนี่ก็อยู่ในกล่องหมายล่าสุด อันนี้โอโนแมทกับโอโนแมทพิกอัพนี่หายากหน่อยนะก็อยู่ในกล่องของ อ๋อนี่ Shining Fair กับกล่องของ TG นะใบนี้ มันจะแยกกล่องกันหน่อยนะก็ เสียใจด้วยนิดนึงนะก็เป็น UR กับ SR เนาะก็ใครชอบจริงๆก็แลก UR ดีมาก็ได้แต่ผมว่า เก็บไว้ไปได้ใบอื่นก็ได้นะคือมันใช้ยาวอ่ะใบนี้ใช้ยาวมาก คือผมใช้มันเสถียรขึ้นเยอะอ่ะก็ควรมีอ่ะควรมีก็ไปเปิด ไอ้นี่ Striker Explosion นะหรือว่าใครขี้เกียจกล่องนี้มันเยอะก็ไปเปิด Selection Box ก็ได้นะได้กับดักหรือมอนสามัญไปด้วยนะประมาณนี้เนาะ ส่วนใบนี้อยู่กล่องใหม่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงใบนี้แจกทั้งเซิร์ฟนะก็ ทำ Live Mission ก็ได้แล้วนะ ส่วนดีขึ้นมือใบนี้ก็ อยู่กล่อง Solar Flare หรือ Bundle ก็ ที่จริงใส่กับดักอะไรก็ได้สามารถนะให้มันเราเอาตัวรอดได้อะอย่าง ไอพิซึนหรืออะไรต่างๆมากมายแล้วแต่ชอบนะ ส่วน Extra Deck ของเรานะก็ อันนี้ Victory แจกฟรีนะใบนี้ก็อยู่ในกล่อง Hope Levi World of Barrier เนาะหรือว่าไปแลก URD มันก็ได้แล้วแต่ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะใบนี้แต่ผมใส่เพราะว่ามันเท่ ส่วนใบนี้แจกฟรีนะหรือไม่ก็ อยู่ดูดิแจกเพียบ Live Mission KC Cup Quarter แล้วก็ Starter นะก็ ถ้าอยากได้แบบฟอยก็ต้องไป ล็อกอินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้เนาะส่วนใบนี้อยู่ในกล่องใหม่ ใบนี้ให้มากล่องใหม่เนาะ4ใบเลยนะคือ ผมเปิดทำไมว่าตอนนั้นคือผมตอนนั้นผมเปิดกล่องนี้เยอะมากอะแล้วคือ ล้น โดยเฉพาะโฮปเนี่ยกี่ใบแล้วเนี่ย6ใบ โฮป6ใบนะก็อยู่ในกล่อง Shining Hope กับ Hope of Universe นะคือโฮปมันมี art หนึ่งด้วยนะก็ใครชอบ art ไหนก็ใส่ art นั้นนะแต่ผมใส่แบบฟลอยเป็นไงฟลอยสวยมาก ส่วนใบนี้ Shining นะเป็นไม่ใช่ Shining เป็น Lightning นะคือใบไป OTK หาได้จากกล่อง Solar Flare นะก็กล่องของฮอคัสนั่นแหละก็ติดไว้ใบหนึ่งไม่เสียหายนะเพราะว่ามันสามารถ OTK ได้ ปิดเอฟเฟกได้ใบนี้เก่งใบนี้เก่งเลยแหละเนาะก็ประมาณนี้ ก็หาอะไรกล่องหน่อย อ๋อแล้วก็มีอีกใบหนึ่งที่ผมอยากให้หาสำหรับคนที่ มีงบพอหรือว่างบเยอะก็มันอยู่ในกล่องใหม่นะคุณผู้ชม นี่ อันนี้เซียนเสกใบนี้นะก็ใบนี้เมื่อ XC ก็จะหา rank up ได้นะคือตัวสีแดงหาเซออยพอนใบนี้หา rank up ได้นะประมาณนี้เนาะ โอเคก็คลิปต่อไปผมอยากเล่น deck เนี่ย <laughs> Chaos Number 5เห็นคนเล่นใน YouTube แล้วแบบน่าเล่นมาก น่าเล่นสุดๆไปเลยนะ <laughs> บอกเลย เป็น deck meme ที่แบบน่าเล่นมากประมาณนี้เนาะก็ โอเค ก็โดยรวมก็ deck นี้ก็ เก่งในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้โกงเหมือนไอฮีโร่ที่เพิ่งเข้าที่มันมาก่อนหน้านี้นะคือฮีโร่มันมาปุ๊บมันติด tier 1ไปเลยนะแต่ deck นี้มันเสกก็จริงแต่มันผมว่ามันไม่น่าจะติด tier อะไรขนาดนั้นนะประมาณนี้นะสำหรับ deck นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องคือเอ็นด้วยนะครับแล้วก็ พบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า